ที่บอกว่าตำรวจตามจับได้แล้วทั้งเก้าคนนะคะห้าคนติดคุกติดห้องขังอยู่อะถูกควบคุมตัวอยู่ส่วนอีกสี่คนเป็นเยาวชนเนี่ยตำรวจปล่อยตัวกลับไปที่สภ.บางศรีเมืองญาติๆของกลุ่มผู้ก่อเหตุห้าคนก็ทยอยมาเยี่ยมตลอดทั้งวันนะคะแต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะทั้งห้าคนถูกแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายส่วนอีกสี่คนที่เป็นเยาวชนเนี่ยตอนนี้ก็มีการสอบปากคำร่วมกับสหวิชาชีพทำประวัติเอาไว้แล้วแล้วก็ปล่อยตัวไปแล้ว
ปล่อยไปแล้ว
ปล่อยไปแล้วเป็นเยาวชน
อ่าแล้วมันจะเข็ดกันไหมเนี่ย
เนี่ยหลายคนบอกว่ามันมันแยกแยะข้อกล่าวหายังไงว่าอันไหนคือทำร้ายร่างกายจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกับพยายามฆ่า คือการวิ่งไปไล่ฟันนี่มันไม่ถึงขั้นพยายามฆ่าหรืออย่างไร
คือวิ่งไปเป็นกลุ่มกรูไปขนาดนี้ใช่ไหมคือยังไงมันก็ มันเกินเยาวชนหรือเปล่านะการทำแบบนี้
ค่ะ
แอมไซยาไนด์เป็นยังไง
ช่วงหน้าไปดูกันหน่อยเส้นทางการเงินเจ็ดสิบแปดล้านบาทของแอมบิ๊กโจ๊กมาแถลงแล้วนะคะ
ครับ
เอาแบบสั้นๆเจ็ดสิบแปดล้านบาทโยงเว็บพนัน และเงินเข้าบัญชีม้าทุกบาททุกสตางค์ ส่วนเงินคนตายถูกโอนไปไหนบ้างช่วงหน้ามาดูค่ะ
เรื่องคดีแอมนะครับนะซึ่งเป็นเรื่องที่สืบ
สมัครบางจาก Green Miles Up Well Life ให้สุดแรง อัพส่วนลดแลกได้ฟิน ช็อปเที่ยวกินบิวกินจัดให้
พิเศษกว่าใคร น้ำมันขึ้นคืนคะแนนให้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครเลย
ช่วยด้วย
นี่เลยเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่รสมะขามป้อม อย่าลืมล่ะเม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่
We love Apache
ยินดีกับผู้ที่พิชิตด้วยครับ ด้วยพลังของแป้งเย็นสเน็คแบรนด์สโนโลตัสที่มอบความเย็นสุดขั้วระดับ max ให้คุณเย็นนานจนแทบไม่เหนื่อยเลยเย็นนานอีกแล้วนี่มารอบสามแล้วนะสโนโลตัสเย็นกายเย็นนานแป้งเย็นสเน็คแบรนด์เย็นนาน
แต่ละคนขอพรไม่เหมือนกัน
ขอให้ชีวิตปัวปัง
ขอสิ่งดีๆแล้วอย่าลืมเติมสิ่งดีๆด้วยดีน่างาดำมีค่าการต่อต้านอนุมูลอิสระสองเท่าจากสูตรเดิม
พี่เบลล่าคนสวย
ดีน่าประโยชน์ดีๆมีให้ทุกสูตร
ซ่อมด้วยความใส่ใจดูแลอย่างมีมาตรฐานอู่ชวนซ่อมอู่คุณภาพสูงที่ลูกค้าวางใจกรุงเทพประกันภัย
เคลียร์เมนเอาอยู่ด้วยสามพลังสะอาดสยบรังแคความคันความมันที่สุดของความเย็นสดชื่น เป็นตัวคุณได้มากกว่าด้วยเคลียร์เมนใหม่พลังสยบความคันขั้นสุดพร้อมกลิ่นหอมสดชื่นเคลียร์เมน Refreshing Itch Control มีแล้วที่ร้านติดดาวน
ำฟันโอห้าซองเปล่าแลกฟรีหนึ่งซองได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการหรือส่งไปรษณีย์มาที่บริษัท ยู อาร์ ซี ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ใหม่ Truffle Beef Burger เนื้อใหญ่ขึ้น สองจุดห้า เท่า ที่ แมคโดนัลล์ ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
เสริมลูกน้อยด้วยนมที่มีสฟิงโกไมอิลิน เลือก เอส ยี่สิบหก Gold สูตรเฉพาะที่มีสฟิงโกไมอิลิน
ดูนี่สิครับ
เอส ยี่สิบหก Go มี
รู้ไหมการลดเสียงในโฆษณาช่วย save หูคุณได้ และรู้ใจก็ช่วย save คุณเพราะไม่มีคู่กรณีก็เคลมได้ รู้ใจ save ค่าประกันภัยของคุณสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉันฉัน
ลองนี่
คนอซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียวผสานเครื่องเทศหอมให้แกงจืดอร่อยกลมกล่อมคนอซุปก้อนสูตรใหม่
รอมันนาน ยู วี แรงเบอร์ไหนก็มาเหอะ แดดสู้มา ผิวเด้งสู้กลับด้วย Biore ยู วี Aqua Rich ที่มี Micro Defense อนุภาคเล็ก save ผิวมิดชิด ป้องกันแดดทำร้ายลึกถึงชั้นคอลลาเจน กันแดดช่วยบำรุงสูตรน้ำผิวดู bright ทุกซอง ลองเลย
ใช้เทพไทยมาหลายปีพูดได้เต็มปากเลยค่ะว่าเทพไทยช่วยดูแลสุขภาพเหงือกและป้องกันฟันผุได้ดีช่วยลดคราบฟันและช่วยลดกลิ่นปากด้วยค่ะที่สำคัญใช้นิดเดียวปากสะอาดมาก
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
รักเดียวใจเดียวเทพไทยค่ะ
ปัญหาผมขาดร่วง ลืมไปได้เลย ช่วยจัดการด้วย ใหม่ Dove Micellar Vitamin Booster Boost ด้วยวิตามินสูตรเข้มข้นผสานใน micellar ช่วยบำรุงตั้งแต่โคนจรดปลาย Boost ผมดูแข็งแรง ช่วยลดขาดร่วง ช่วยลดเปราะขาด Dove Micellar วิตามิน
ผมเข้ม เข้มทุกเช้า นี่ก็เข้ม เข้มกลมกล่อม เข้มทุกวันกับเบอร์ดี้ three in one โรบัสต้าเบอร์ดี้ สามสิบ ปี เข้มเคียงข้างคุณ
ถึงเวลาแล้วที่เราจะก้าวไปอีกขั้น แอร์ไฮเออร์คุ้มครองนาน สิบ ปี ห้า ปีแรกฟรีทุกรายการ คู่ดีไม่มีเสื่อมคลาย เย็นด้วย นำฟันโอ ห้า ซองเปล่าแลกฟรี หนึ่ง ซอง ได้ที่ร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือส่งไปรษณีย์มาที่บริษัท ยู อาร์ ซี ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ใหม่ Truffle Beef Burger เนื้อใหญ่ขึ้น สองจุดห้า เท่า ที่ แมคโดนัลล์ถึง สามสิบ มิถุนายนนี้
ทำอะไรอยู่ครับ มาหอมกันก่อน หอม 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 กลมกล่อมจนหมดแก้วเลยนะ แค่ฉีกซองเนสกาแฟ Rich Aroma
เจอกันดีทรงใหม่ สวมง่าย กระชับขึ้นด้วย ทรี ดี Protection ซึมเร็วขึ้น สองจุดห้า เท่า ทรงใหม่คลายกังวลเรื่องสวมยากไม่กระชับ ใส่ความสุขทุกวัน
ไม่ง่ายเลยที่ผ้าขาวจะกลับมาดูขาว ผ้าขาวดูเหลืองขึ้น เพราะคุณทำให้ผ้าขาวขึ้นไม่ถูกวิธี ลอง Vanish Crystal White ใช้ผงซักฟอกแล้วเพิ่ม Vanish สูตรที่ช่วยให้ผ้าขาวดูขาวขึ้นถึง ห้า ระดับ รองเท้าถุงเท้าขาวที่สกปรกเต็มไปด้วยแบคทีเรีย ใช้ Vanish ที่มี Active Oxygen ช่วยขจัดคราบและช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ดูขาวขึ้นและช่วยขจัดเชื้อแบคทีเรีย ใช้ Vanish Crystal White คงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
สนับสนุนโดยบัตร Be First Digital เอ ไอ เอส Point จากธนาคารกรุงเทพ ไม่ใหญ่จริงอยู่ในกระป๋องเราไม่ได้ปลาซาดีนเนื้อนุ่มเต็มคำจากสามแม่ครัว เอฟ บี แบตเตอรี่รุ่น S Series ทนได้ใจพลังไฟสูง เอเนออส สุดยอดน้ำมันเครื่องจากบริษัทน้ำมันอันดับหนึ่งในญี่ปุ่น ใส่ใจตัวเองทุกวันบีชายเนเจอร์ซีอะเซโรราเชอรี่สกัดเข้มข้นผสานผักและผลไม้สกัด เรื่องชาอย่าปล่อยให้ชินเมทิโคบอลมีตัวยามีโคบาลามินรักษาอาการชาจากปลายประสาทอักเสบ แว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ปวดเมื่อยหลังไหล่น้ำมันยาตรามาวินมาวินมาวิน
วันนี้รองผบตรนะคะพลตำรวจเอก